ลุงพลเนี่ยครับ กับนายษิทราไปร่วมกันยื่นหนังสือต่อศาลจังหวัด มุกดาหารการสืบสวนสอบสวนก็ยุ่งยากการที่ตำรวจเขาจะไปวันข้างหน้าสมมติจะไปออกหมายจับนายลุงพลเนี่ย มันก็จะยุ่งยากไปเพราะว่าอะไรเพราะนายษิทรากับนายลุงพลเขาไปร่วมมือกันแล้วไปจับมือแล้วก็กอดกัน
กับผู้ใหญ่บ้านกกอกนะครับ
แต่ยังไม่ได้จูบปากเขาโทรมาเขาก็สงสัยว่านายษิทราเนี่ยทนายของลุงพล ผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมคดีน้องชมพู่เนี่ย นะไปยื่นหนังสือถึง หัวหน้าศาลมุกดาหารเนี่ยจะทำให้การทำงานของตำรวจยุ่งยากใช่ไหมผมก็ตอบว่าใช่ นะทำให้การทำงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยเกิดความยุ่งยากขึ้นการที่จะหาคนร้าย ที่ฆ่าน้องชมพู่ก็ยุ่งยากขึ้น ก็เพราะ อะไรครับเพราะนายลุงพลเนี่ยครับ กับนายษิทราไปร่วมกันยื่นหนังสือต่อศาลจังหวัด มุกดาหารการสืบสวนสอบสวนก็ยุ่งยากการที่ตำรวจเขาจะไปวันข้างหน้าสมมติจะไปออกหมายจับนายลุงพลเนี่ย มันก็จะยุ่งยากไปเพราะว่าอะไรเพราะนายษิทรากับนายลุงพลเขาไปร่วมมือกันแล้วไปจับมือแล้วก็กอดกัน แต่ยังไม่ได้จูบปากกันนะครับเขากอดกันเรียบร้อยสองคนเขาก็ร่วมมือกัน นะไปปิดห้องคุยกันเรียบร้อยแล้วก็ไปยื่นหนังสือไว้เพราะฉะนั้นวันข้างหน้า ผู้ต้องสงสัยรายเนี่ยก็คือลุงพลเนี่ยเขาก็มีที่ปรึกษาอย่างทนายษิทรา เขาก็ไปร่วมมือกันเรียบร้อยแล้วไปดักทางไว้ก่อนแล้วตำรวจจะมาออกหมายจับ ลุงพลไม่ใช่ง่ายๆนะเขาไปเขียนดักทางไว้แล้วเพราะฉะนั้นการที่จะ ตำรวจจะออกหมายจับออกหมายเรียก ลุงพลมันก็จะยุ่งยากขึ้น นะ แล้ววันข้างหน้า น้องชมพู่ที่ตายไปแล้วอย่างน่าอเนจอนาถเด็ก3 ขวบหนัก9 กิโล โอกาสได้รับความเป็นธรรมมันก็เป็นไงจะยุ่งยากขึ้นเพราะอะไรเพราะเขาได้ทนายความดี นะทนายซุปเปอร์สตาร์ที่นายอัจฉริยะเขาเรียกทนายซุปเปอร์สตาร์ทนาย หิวแสง คือพวกทนายอยากดัง มี FC จำนวนมาก 500,000 600,000 นะไปไหนมาไหนต้องแจ้งหมายข่าวนะจะขึ้นรถก็แจ้งหมายข่าวจะซื้อตั๋วเครื่องบินก็แจ้งหมายข่าวจะขึ้นเขาก็แจ้งหมายข่าวจะไปศาลก็มาแจ้งหมายข่าวเขาก็สร้างพื้นที่ข่าว คำสัมภาษณ์ทุกคำของเขาที่ออกมาทางสื่อมวลชนมันก็ทำให้ตำรวจก็ต้องไปไง นะก็ยุ่งยากขึ้นนะการทำงาน เพราะมันมีคนมาหักล้างสิ่งที่ตำรวจกำลังทำงาน ก็ผมก็สงสารตำรวจที่ทำคดีนี้นะครับ ที่มีคนอย่างนายษิทราเข้าไปเนี่ยตอนนี้มันก็เขาก็จะไปตรวจสอบ นะหักล้างต่างๆ นะครับ นะเพื่อให้นายลุงพลนั้น ไม่ต้องถูกออกหมายจับ นะครับ นะครับอันนี้ก็ สงสารน้องชมพู่แล้วครอบครัวพ่อแม่น้องชมพู่นะครับที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ฝากไปยังพ่อแม่น้องชมพู่อย่าพยายามให้นายษิทราเข้าไปพบนะครับ ระวังนะครับ พอสมัยก่อนนี้เขาก็เคยตอนเป็นทนายให้หมวดจรูญก็ไปพบครูปรีชา มาแล้วนะครับระวังนะครับเขาไปตั้งคำถามไปตั้งคำถามมาเนี่ยนะเขาก็ต้องการจะช่วยลูกความเขาคือช่วยใคร ช่วยลุงพลเขาไม่ได้ต้องการที่จะช่วยนะหาคนร้ายคดีน้องชมพู่แต่อย่างใด นะเขาปักธงชัดเจนครับ นะทีมงานนายษิทราที่ผมติดตามข่าวเขาบอกว่าน้องชมพู่เดินขึ้นไปตายเองก็เท่ากับว่าไม่มีใครทำให้ตายหรอกตายเองอ่ะน้องชมพู่ นะครับ คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ฟังอยู่ก็เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะพิสูจน์ทฤษฎีของเขาว่าเขามีทั้งหมอมีทั้งนักวิทยาศาสตร์ นะครับเพื่อจะมาหักล้างพยานหลักฐานของตำรวจตำรวจก็เหนื่อยนะครับเนี่ยลำบากฮะ แบบที่ผบ.ตร.พูดนะครับ คนร้ายสมัยนี้ เป็นคนดังมีคนมีชื่อเสียงเป็นคนมีเงินมีทองเขาก็จ้างทนายจ้างที่ปรึกษากฎหมายดังๆมาเป็นที่ปรึกษากฎหมาย นะท่านผบ.บอกแล้วที่ปรึกษากฎหมายเหล่านี้ก็จะมาแนะนำ ให้คนเหล่านี้ปฏิเสธให้คนเหล่านี้สู้คดี แนะนำเกี่ยวกับเรื่องการหลบเลี่ยง อะไรต่างๆนะฮะ นะนี่แหละครับบ้านเมืองเราฮะ นะครับเพราะนั้นก็ ขอแสดงความเสียใจนะครับกับน้องชมพู่นะฮะที่ว่าการทำงานของตำรวจก็ยุ่งยากขึ้นจะออกหมายจับเร็วๆก็ยาก เพราะนายษิทรา ได้นำหนังสือไปยื่นไว้ที่ศาลแล้วนะครับ ซึ่งถามมาตามกฎหมายทำได้ไหมไม่มีใครเขาทำ ไม่มีกฎหมายรับรองให้ทำอะไรได้เลย แต่ไม่มีกฎหมายห้ามทำเพราะว่านายเจมส์ นะนายเจมส์ก็คือเพื่อนสนิทของนายษิทราเขาก็บอกว่าทำอะไรได้ก็ทำไปเถอะ นะครับนะขอให้ลุงพลหลุดก็พอแล้วอย่าไปอะไรมาก นะค่าจ้างเราก็รับมาแล้ว นายเจมส์ก็ไปโพสต์นะครับทำอะไรได้ทำนะครับ แล้วก็ยังมีทนายพรรคพวกเขากลุ่มเขาก็บอกทำอะไรได้ก็ทำไปเถอะกฎหมายเขาไม่ห้าม ยังไงไงเราต้องช่วยลุงพลให้รอดให้ได้ หนักหนาแค่ไหนยังไงก็ต้องเอาให้รอด นะ เพราะค่าจ้างเราก็รับมาแล้วเราก็ต้องทำให้เต็มที่ ก็นายษิทราก็เอาให้เต็มที่เลยนะเอาให้หลุดเลย แต่ผมสงสารแม่น้องชมพู่ว่าลูกเขาจะตายฟรีหรือเปล่า นะครับ นายษิทราแล้วก็ นายเจมส์กาละแมก็พูดเหมือนกันอะไรที่ยังไม่มีใครทำเราก็ทำกาละแมก็บอกว่าเนี่ยการโฆษณาเกินจริงอะไรต่างๆเนี่ย นะเอาประสบการณ์ลูกค้ามาพูดอะไรต่างๆเนี่ย ไม่มีใครทำเราทำคนแรกก็ได้เหมือนกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ นะครับนะทำยังไงเราก็กะละแมก็บอกยังไงก็รอดอยู่แล้วเพราะเรามีทนายชื่อเจมส์ครับ นะนายเจมส์ก็ใครทนายที่ทำมาหากินกับพวกดารานักร้องนางงาม นะเขาก็บอกแล้วกะละแมไม่รู้กฎหมาย นะครับนายษิทรา กลุ่มนี้ก็เหมือนกันครับลุงพลก็ไม่รู้กฎหมายมัน นะครับเขาก็ทำทุกสีทุกอย่างถึงแม้กฎหมายเขาไม่มีใครเขาทำกันนะแต่นายษิทราก็ทำครับเขียนหนังสือถึงหัวหน้าศาล นะครับว่าถ้าจะออกหมายจับยังไงก็ต้องเรียกสอบถามนายพลก่อน นะนายลุงพลเนี่ยไม่มีใครก็ทำแล้วครับ แล้วก็จะมีทนายกลุ่มเขาที่พวกหิวแสงด้วยกันก็จะไปรวมๆกันนะครับสงสารน้องชมพู่นะ ผมไปอ่านไอ้คอมเมนต์ในเพจนายษิทราเนี่ยเลขาธิการมูลนิธิ นายษิทราเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะเลขาธิการมูลนิธิเพื่อเยาวชนและสังคมนะน้องชมพู่ก็เป็นเยาวชนนะครับ ดูแลน้องชมพู่บ้างนะนายษิทรานะไม่ใช่ดูแลแต่ลุงพล ถ้าลุงพลเนี่ยทำผิดจริงเนี่ยก็ต้องแนะนำให้รับสารภาพนายษิทราไม่ใช่ไปช่วยเขาจนหลุดคดีเนี่ย สังคมตอนนี้ก็เริ่ม สงสัยนายษิทรามากขึ้นแล้ว นะ ผมก็สงสัยว่านายษิทราไปทำเพื่ออะไรทำให้การสืบสวนสอบสวนยุ่งยากการออกหมายจับยุ่งยากไปหมด พี่น้องเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์ให้ไปถึงนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือชื่อเดิมณัฐวุฒิ สมัยเป็นเยาวชนคนกระทุ่มแบน นะ มีหลายคนก็ถามว่านายษิทราเคยมีคดีเกี่ยวกับเยาวชนไหม คดีอะไรเกี่ยวกับผู้เยาว์เด็กอะไรมีหรือเปล่าสมัยเป็นเยาวชนน่ะ ทำไมนายษิทราต้องเปลี่ยนชื่อด้วย จริงๆผมก็อยากจะบอกว่ามีไม่มีนะเดี๋ยวรอแป๊บเดียว นะครับ นะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันกดติดตามกดชื่นชอบกด Subscribe กดกระดิ่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มัน ปิดกั้นการมองเห็นเยอะ <coughs> ตอนนี้ YouTube 3,600 แล้ว Facebook 3,900นะครับนะฮะ นะครับเนี่ยสงสารตำรวจทำงานยากเขากว่าจะทำงานมา8 เดือนอะไรต่างๆวันนี้จะมาสอบถาม นะอะไรจะอะไรต่างๆเนี่ย นะ ก็ นะครับ สงสารแม่น้องชมพู่นะความเป็นธรรมก็ นะตำรวจว่าจะได้ออกหมายจับกันตอน14 กุมภาพันธ์เมื่อกี้คุยกับอัจฉริยะเนี่ยตำรวจก็เร่งอยู่แต่พอษิทรามานี่เริ่มแล้วจะไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านไปคุยกับพยานอะไรต่างๆบางคนก็ไปนำเสนอข่าวว่า นะ ทีมงานทนายลุงพลเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นใครเนี่ยไปขอยืมเสื้อ นักข่าวมาสวม นะบางคนก็บอกว่าจะปลอมตัวไป ล้วงตับพยานอะไรต่างๆเนี่ยแต่ผมก็ยังคิดว่าคนอย่างนายษิทราเนี่ยไม่น่าทำนะเพราะมันผิดจรรยาบรรณวิชาชีพนะ ถ้าเกิดนายษิทราสมมตินะเป็นเรื่องปลอมตัวนะครับเอายืมเสื้อนักข่าวมาแล้วไปตามชาวบ้านไปหลอกถามอัดเสียง ถ้าแบบนี้ไม่เรียกว่าทนายนะสมมุติว่าทำจริงนะแต่ผมเชื่อว่านายษิทราไม่ทำแบบนี้เขาเรียกว่าโจรนะไม่ใช่ทนาย นะครับ แต่ผมเชื่อนะคนอย่างนายษิทราเนี่ย แก ไม่น่านะจะไปล้วงตับคู่กรณีฝ่ายตรงข้าม ถึงแม้อดีตเนี่ยนายษิทราเคยไปพบครูปรีชาก่อนที่จะรับว่าความให้กับหมวดจรูญ ตอนนั้นน่ะ นายษิทราบอกว่าเข้าไปจับพิรุธ ครูปรีชามาแต่ผมว่าคดีนี้นายษิทราอย่าทำเลยครับ นะครับเห็นแก่บาปบุญคุณโทษบางเถิดนายษิทราผมกราบนะครับนะ ฮะอย่าไปทำเลยเหมือนกับสมัยตอนครูปรีชาเนี่ยไปพบครูปรีชาแล้วก็ไปสอบข้อมูลอะไรอ่ะไปจับพิรุธอะไรอ่ะ นะนายษิทราเขาพูดเองนะครับไปดูข่าวในช่องอมรินทร์ทีวีเขาไปจับพิรุธ ครูปรีชา นะ ตอนที่เขารับว่าความรับทำงานให้หมวดจรูญเนี่ยผมว่าคดีนี้นายษิทราอย่าทำเลยครับเห็น นึกถึงบาปบุญคุณโทษบ้าง ถ้าสมมุติว่าน้องชมพู่เป็นลูกหลานเราเนี่ยนายษิทราอย่าไปทำเลยนะถึงแม้เขาจะจ้างเงินเยอะแค่ไหน นะครับค่าจ้างจะมากมายหรือไม่มากอะไรอย่าไปทำเลยนะนายษิทราเชื่อผมเถอะ นะครับอย่าไป ล้วงต่งล้วงตับอะไรเลยนะแต่ผมเชื่อนายษิทราไม่ทำเราดูละ เพราะว่าเขาก็เนี่ยเคยไปเขายอมรับว่าเขาทำสมัย ครูปรีชา แล้วต่อมาเขาก็ชนะคดี นะครับก็อย่าไปทำเลย นะบาปบุญคุณโทษมันมีนะษิทรา นะครับ ทุกวันนี้ก็ร่ำรวยเห็นข่าวออกขับบีองขับบีเอ็ม รถมีหลายคันนะ ไม่รู้เอาเงินจากไหนมายังไงนะแล้วก็เนี่ยในนามมูลนิธิหรือเปล่า นะเสียภาษีบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็อย่าทำเลย